สวัสดีครับ วัน วันนี้ เอาปืน ลูกโม่ ของโคล์ทนะครับ ขนาดลำกล้องสองนิ้ว เป็นจุดสามแปด เอามาให้ชมกัน มีอยู่กระบอกเดียวนี่แหละครับ <laughs> ตัวนี้ผมได้มา ยี่สิบกว่าปีได้แล้วนะ ดูนะฮะ ดูรหัส โคจุดสามแปด S S F V I V I นี่น่าจะเป็น <coughs> ภาษาเลขโรมันนะฮะ เลขโรมัน สภาพก็ถือว่ายังดีครับ ตัวนี้ นี่พอดี ไปยิงมาแล้วยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเนี่ย ไม่มีกระสุนนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็จะระบุยี่ห้อเขา นะฮะ ตัวปืนนี่ก็เป็นสแตนเลสนะครับ สแตนเลส ทั้งกระบอกเลย เป็นแบบด้านๆนะครับ เป็นสแตนเลสด้าน น้ำหนักผมเคยชั่งแล้วอยู่ที่ประมาณสักโลนึงได้นะ โลหนึ่ง ประมาณหนึ่งกิโล อ่า ก็ เข้าบ้านดีครับตัวนี้ มันเล็กทัดรัดนี่ฮะ เข้ามือพอดี ฝ่ามือเรา พกซ่อนง่าย ไกก็หนักพอสมควรนะฮะ ผมก็กะไม่ถูกกัน แต่ดูจากข้อมูลเท่าที่เคยหาข้อมูลมาก็ประมาณสัก เห็นเขาว่าประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ปอนด์ แต่ก็ยิงได้ครับ ไม่ได้หนักจนเกินไป แต่ถ้าเราง้างนกแล้วเนี่ย เห็นเขาว่าอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปอนด์เท่านั้น แตะนิดเดียวก็ลั่นเลยนะ ไอ้ตัวนี้ฮะ แตะนิดเดียว ตัวนี้ก็ใส่ลูกได้หกนัดนะฮะ หกนัด ใช้กระสุนขนาดจุดสามแปด ลำกล้องสองนิ้วฮะ สั้นๆ ระยะหวังผลก็สัก แปดเมตรถึงสิบเมตรได้อยู่ครับ แต่สิบเมตรนี่ผมก็ <coughs> กลุ่มบานเหมือนกันนะฮะ ยิงไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยแม่น ถ้าสิบเมตรนี่ก็กลุ่มบานแล้ว สำหรับปืน ลำกล้องสั้นๆอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะ ผมได้มาตอนนั้นเพิ่งจะสองหมื่นปลายๆครับ เดี๋ยว คาดว่า อีกไม่นานเดี๋ยว น่าจะมีกระบอกใหม่มารีวิวกันให้ชมอีกที เพราะว่า วันนี้ผมเพิ่งจะไป พอดีวันนี้ไปเอา เอกสาร วันนี้ไปเอาใบป สี่ มา จากทางอำเภอ เพิ่งจะได้ฮะ ผมขอปอ่า ซื้อปืนลูกกดไว้ ยื่นตัดโอนไปประมาณสักสองอาทิตย์ได้ฮะ วันนี้เขาให้ไปรับใบป สี่ ก็เลยถือโอกาส ขอใบปสามเพิ่มซะเลย อีกสักกระบอกหนึ่ง วันนี้ก็ไปทำเรื่องขอไว้เป็น เก้ามม เดี๋ยวจะ ถ้าได้ พอปสามมาแล้วนี่เดี๋ยว คงจะได้ไปซื้อ ไปชมที่ กรุงเทพนะฮะ ที่วังบุรพา ก็จะได้มีปืนใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกทีหนึ่ง แต่ยังไม่รู้เลยฮะว่าจะไปซื้ออะไรเนี่ย ผมก็ยังคิดอยู่เนี่ย กำลังถามคนใน กลุ่มอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะเล่นกันอยู่ในกลุ่มในเฟซนะครับ เดี๋ยวคงจะต้อง สอบถามหรือเช็คจากเพื่อนๆในกลุ่มที่เขาเล่นปืน auto auto กันอยู่แล้วนะฮะ ปืนปืน automatic ไม่ใช่ลูกโม่นะฮะ ลูกโม่ผมไม่เอาละ ผมมีละพอละ เดี๋ยวจะลองดูซิว่าจะเอายี่ห้ออะไรดี เท่าที่ดูมันเยอะฮะ เยอะ ทั้งกล็อก ทั้งซิก ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวคงต้องไปเลือกกันดูอีกทีว่าจะเอาอะไรดี ก็วันนี้เลยมาลองรีวิวดูนะฮะ ผมเคยโพสต์คลิปที่ไปยิงที่สนามยิงปืนมา ลงเป็นคลิปสั้นๆมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็เลยวันนี้ว่างๆก็เลยลองเอาปืนมาทำความสะอาดแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู ดูกันใกล้ๆอีกทีหนึ่งโคนะฮะ โคดีเทคทีฟ เอส เอฟ วี ไอ โอเค ก็คงมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวได้ปืนใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวกันให้ดูอีกที ขอบคุณมากนะครับ